ตำถั่วกันจ้าพี่น้อง ข้าวเที่ยงเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ กับทอดไข่ ทอดไข่น่ากินบ่พี่น้อง เหลืองน่ากินคักเนาะ ทอดไข่เนาะ <laughs> ทอดได้สวยงามมาก น่ากินมาก <laughs> ทอดไข่แล้วก็ตำถั่ว แล้วก็มีข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าพี่น้อง <coughs> มาเด้อ มาเด้อ
จำแล้วค่ะ
ลุยเลย ทอดไข่ สนใจแต่ทอดไข่นี่แหละ ทอดไข่แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันจ้า ตำถั่ว บ่มีหยังกินก็กินส่ำนี้ก็แล้วคาบดอกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เนาะ
ส่ำนี้ก็หรูแล้ว
เออ ส่ำนี้ก็หรูแล้ว บ่ต้องมากมายก่ายกอง บ่ต้องไปกินหรูๆหราๆ กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า ยายกานลุยแล้วเด้อบัดนี้ หิว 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 <laughs> มันก็บ่มีแนวถ่าย สิไปถ่ายทางใดเนาะ <laughs> ก็เลยถ่ายแต่กับข้าวนี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็พากันเฮ็ดหม่องนี้ให้มันแปนพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ มันโละออก โละของออก โล่นเบิดเลยพี่น้อง บ่มีหยังแหละ โละของออก แปน แปนเอิดเติด <laughs> แปนเอิดเติดเลยโล่ง ยังแต่ขวด กับของอยู่ในรถ ก็มีลัง พ่อใหญ่ก็ว่าสิขึ้นของคือเก่า ไปกินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อแลงพ่อใหญ่ก็สิขึ้นของ แปนเอิดเติดบ่ บาดนี้แปนเอิดเติดบ่ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวจ้า กินข้าวแล้ว